ครับพี่น้องมื้อนี้รถบัสจมครับ จมกลางสนามฟุตบอลเลยครับนี่โอ้ยตายเลย รถไถสองคันลากครับพี่น้องนี่เออนู่นอีกคันหนึ่งจมอยู่นู่นครับ ฝนตกครับ อืม โอ้ยฝนก็มืดมาแล้ว มันจะลากขึ้นไหมนี่ นี่คันหนึ่งแล่นเข้ามาสองคันจมเลยครับ ฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้อง งานเข่าเลยครับพี่น้องงานงอกครับ เอาให้ขึ้นเด้อ ครับเบิ่งรถไถสองคันลากรถทัวร์สิขึ้นบ่ครับ โอ้โซ่ขาดครับ โอ้ คันหนึ่งครับที่จม รถไถกำลังลาก โอ้ พี่น้องเดี๋ยวใส่แมคโครลากครับอีกคันหนึ่งใส่รถไถลากแล้วบ่ขึ้นครับ ใส่แมคโคร โอ้โซ่ขาดเลย โอ้ย เอาแล้วขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้เจาะคันซี่ครับพี่น้องเจาะคันซี่แล้วก็เอาลวดสลิงห้อยดึงขึ้นครับ งานนี้หนักเลย จมจนไอ้นี่เลย เอาครับพี่น้องติดตามเบิ่งครับ โอ้ยงานเข่าเลยรถทัวร์ มาส่งทัวร์แล้วจมครับพี่น้อง นี่ได้แมคโครของน้องบอมมาลากครับ กำลังวางแผนนะครับว่าสิหักล้อไปทางไหนครับพี่น้องนี่ เพราะว่าไอ้ตรงแมคโครจอดเนี่ยมันดินมันจมครับ โอ้ บรรยากาศรถทัวร์ติดครับ <laughs> โอ้ย จังเลยงานนี้พี่น้อง
วันนี้ซี่ไรอะนี่ คนไทยโอ้
ขึ้นจากหลุมแล้วครับตอนนี้ตอนนี้หาวิธีการว่าสิเลี้ยวให้หลุดพ้นจากหลุมนี่ ใส่แมคโครโกยซอยครับเนี่ย โอ้เอาเลื่อนมาแล้วครับเลื่อนมาแล้วเลื่อนมาแล้ว เลื่อนมาแล้ว ไปเลยไปเลยเลย ไปแล้วครับไปไปขึ้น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 โอ้โหตั้งแต่เช้าครับ จนค่ำนี่ จังเลยพี่น้องเบอร์ แมคโครโคมัสึร้อยยี่สิบครับ ยังสิลากว่าไปนะรถทัวร์หนักยี่สิบเอ็ดตันครับพี่น้องเนี่ย โอ้ดินมันโลมครับพี่น้อง หน้าฝน โอ้
ไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้า
รอรอต้องต้องรอต้อง พี่ พี่ให้เรา
ครับพี่น้องยังบ่ทันพ้นเลยครับดินมันลม โอ้ งานนี้งานยักษ์ แมคโครลากยักษ์ ไปเลย อ่าถอยไปแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว เอายาวไปครับยาวไปขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเบิดมือหอดคำเลย เบิดมือหอดคำครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้อง